สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยต้นกำเนิดมาจากไหนนะครับ สมัยก่อนนะครับ มันมีชาวบ้านคนหนึ่งครับ ชื่อว่าไอลินะครับ ที่เป็นผู้ก่อตั้งลิเวอร์พูลจริงนะนะ แต่เดิมเนี่ยชื่อไอลิ ไอลิเนี่ย มีนิสัยชอบโม้นะครับ คุยโวโอ้อวดไปเรื่อยนะครับ โม้แบบโม้จนชาวบงชาวบ้านเขาเกลียดนะครับ คือแม่งจะคุยอะไรทีหนึ่งแม่งเขาบอกมาหนึ่งไอลิแม่งคุยโม้ไปสองครับเขาบอกสามมันไปสี่เขาบอกห้าไปหกเลยประมาณเนี้ยคือคุยอะไรก็แบบโม้จนแบบต้องเหนือกว่าเขานิดนึงครับจนชาวบ้านเขาตั้งชื่อว่า ไอไอลิพูดเวอร์พูดเวอร์เนี่ยไอลิพูดเวอร์นะ แล้วพอดีว่าไอลิเนี่ยแม่งเป็นคนมีเงินนะไอลิพูดเวอร์เนี่ยมันไปก่อตั้งสโมสรฟุตบอลนะแถวเมืองลิเวอร์พูลนะครับ ไอลิพูดเวอร์เนี่ยมันก็ก่อตั้งสโมสรครั้งแรกชื่อว่า ลิพูดเวอร์ตามชื่อของมันแหละ แม่งมันน่าจะแบบหมั่นไส้คนตั้งชื่อมันเยอะก็เป็นลิพูดเวอร์ลิพูดเวอร์อะไรประมาณเนี้ย หลังจากที่ไอ้ลิพูดเวอร์มันตายนะครับ แฟนบอลมันก็เยอะใช่ไหมและหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย มันเป็นช่วงที่ว่าประชากรเนี่ยแม่งล้มตายเยอะทุกคน คือแม่งแฟนบอลมันก็อายชื่อแล้วไงที่ว่ามันเชียร์สโมสรลิพูดเวอร์อะไรวะเนี่ยมันก็เลยแบบแฟนบอลก็เลยแบบว่าแอบเปลี่ยนตั้งชื่อสโมสรกันเองอะครับ เป็นแบบ ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลอะไรประมาณนี้ทุกคน และหลังจากนั้นคือแม่งมันก็เลยแบบ ใช้โอกาสนั้นนะครับ ที่ประชากรล้มตายช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะมันก็แบบ ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลมาจนถึงวันนี้ครับนี่ครับคือต้นกำเนิดของสโมสรลิเวอร์พูลครับที่ทุกคนควรที่จะรู้ความจริงกันสักทีนะครับ